วันนี้เราจะมาดู กันว่าจะคีบได้ไหม จะคีบตุ๊กตาลาบูบู ตัวไหนดี เรามาดูกันว่าจะได้ไหมมาลุ้นกัน อ๋อ อดเลยครับ
เอาตู้นั้นแทนไหม
อดเลยครับ
เอาตู้
ไหนอ่ะ หยอดเหรียญ ไปคีบเลยครับมาลุ้นตัวที่สองกันว่าจะได้ไหม ว้ายลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ย หล่นเนาะ โอ้โหเกือบไปแล้ว น่าเสียดาย หรือจะเอาอีกตัวหนึ่ง
ยังมาของตัวเอง
กำมือ กำมือ
تعال تعال شوف بابا. تعال شوف بابا.